สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จิก ไอ ดี เขามาอีกแล้ว
Oh yeah
<laughs> โอ้ย ซึ่งรถที่พวกคุณเห็นกันอยู่ก็ยังเป็นรถที่ยังมีโบคาดอยู่เลยก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ AuF หนึ่ง นะครับ เอ ยู เอฟ หนึ่ง ก็จะเป็น Howitzer ฝรั่งเศสที่ใช้แชสซีของ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ก็จะเป็นคันใหม่ที่เพิ่งเอาเข้ามาใน patch มันชื่อ patch เหี้ยนะ ลา รอยัลใช่ไหมอ่านฝรั่งเศสไม่เป็น <laughs> ใครช่ำฝรั่งเศสบอกผมหน่อย
ลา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 
อ่าซึ่ง เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เป็นคันที่ต่อมาจาก อี แอล ซี Blitz อืม
เบส
ซึ่งฝรั่งเศสมี Howitzer อยู่แล้วนะครับผมคันหนึ่งคันนี้จะเป็นคันที่สอง และอาจจะมีคนสงสัยเอ้ยคันแรกหายไปไหนวะ อ่า
อ๋อลอเรนห้าห้าป่ะ
เออไอ้นั่นแหละ
ที่กูขายทิ้งไปแล้วนะ
ที่พี่ขายทิ้งไปแล้ว
โอ้เยี่ยม
อยู่เป็น premium rate สี่จุดสาม อีมแคทเคยถ่ายไปแล้วไปหาคนดูเอง อ่าโฆษณาให้เลย
อืม
<laughs>
เฮ้ยสปอนเซอร์เข้าด้วยนะพี่ปอน
อ่าโอเค เฮ้ยพี่พี่ขอสปอนเซอร์พี่ปอน
<laughs> ถ้าเขาดูคลิปเราอะนะ
<laughs> ไม่รู้ โอเค
โอเค
เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ AuF หนึ่ง นะครับผมแรงห้าสัญชาติฝรั่งเศส battle rate เจ็ดจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถก็ เอ็ม ทู Browning หนึ่งกระบอกกระสุนแปดร้อยนัดเป็นปืนบนหลังคา กระบอกเดียวโดดๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร จี ซี ที เอฟ หนึ่ง Howitzer ขนไปได้ สี่สิบสอง นัด First Stage สี่สิบสอง นัด Smoke สี่ลูก ยิงออกทีละสอง ใช่ไหม ผมจำไม่ได้
ใช่
ยิงทีละสอง
ใช่
อ่ะ
ยิงเทียร์สองตามสไตล์ฝรั่งเศสและไม่คุมทั้งตัว ตามสไตล์ฝรั่งเศสเหมือนกัน
อีกแล้ว
ใช่
อัตราการหันป้อมปืน แปดจุดห้า องศาต่อวิ มุมกด ลบสี่ มุมเงย หกสิบหก อัตราประจุกระสุน เจ็ดจุดห้า วิ เป็น auto load นะครับ เกราะตัวถังด้านหน้า รอบตัวเลย สามสิบ มิล ป้อมปืนรอบตัว ยี่สิบ มิล แล้วก็ไม่มี composite ไม่มีอะไรช่วยนะครับผม เหล็กล้วนๆ เอ็มเอ็กซ์
ใช่
สามสิบ ก็ถือว่ารถพิธีบางนะ แต่พอมาอยู่คันนี้ปุ๊บทำให้รู้สึกมันโดนลดสเปคลง เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เกราะมันเท่าไหร่ ไม่นับไม่นับ อี อาร์ เอ
รถเตืออันนี้ไม่กูไม่รู้
ใช่พี่มันลดสเปคลง
ใช่อะรถเนิร์ฟเกาะอะ
ใช่
อืมเล้าใจ
อืม พลรถสี่นายจะมีผบพลปืนพลบรรจุพลขับ ซึ่งอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่า รถ autoload เอาพลบรรจุมาทำหาอะไร autoload จะโหลดกระสุนเข้าปืน แต่โหลดกระสุนขึ้นรถ คือคน นะครับ
อืม
เออ
มัน <laughs> มันใส่ auto load หมดเลยนะไอ้ทั้งแผงอะถ้ามึงเอามาเต็มแผงมันก็ auto load หมดเลยแต่กูก็ไม่เข้าใจจะมีพลจุทำเหี้ยอะไร ก็อาจจะแบบว่าติดรถมาอย่างที่มึงว่าก็ได้
เออ
ติด
แล้วก็อย่างนี้ก็คือผบคุมปืนหลักได้ ซึ่งเป็น Howitzer คันเดียวในเกมณตอนนี้ที่ผบคุมได้ นั่นหมายความว่าโอกาสตายเราก็จะน้อยลงถ้าเกิดประชิด
แบบโดนเขาใส่หน้ามา
อ่า ใช่ น้ำหนัก สี่สิบสอง ตัน แรงเครื่อง เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า ครบรอบที่ สองพันสี่ร้อย Max Speed หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันก็ตามนี้นะครับ กระสุน ลูก smoke กับลูกแต่อากาศแบบเดียวกันกับลูกพาราดิน ลูกเดียวกันกับอ่าไทเจ็ดห้า ของญี่ปุ่น นี่ก็กระสุนบ้านมันเอง โอ อี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหก มวลระเบิด หกจุดแปด กิโล เจาะ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ทุกระยะทุกองศา โอเคพี่ คันนี้ว่าอย่างไร
คันนี้เหรอ
ใช่
อืมถ้าถามกูนะกูว่า กระสุน เอช อี หลักมันเบาไปหน่อยอะที่มันให้มาเทียบกับ เอ เอ อัตราจรชาวบ้านเขาอะ
อืม
มันจะเบากว่าญี่ปุ่นเอไทเจ็ดห้าได้มั้งไทเจ็ดห้ามันลูก เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดมันเท่าไหร่เอ็กซ์ซีเท่าไหร่หกจุดเก้าแปดป่ะ
เอ่อ
ในนั้นเท่าไหร่
ใช่ใช่ ไอ้ลูกฝรั่งเศส หกจุดแปด
ใช่อันนี้มันหกจุดแปดเท่ากับไทเจ็ดสิบห้าเท่ากับลูกไทเจ็ดห้าของไอ้ไทเจ็ดห้ามันหกจุดแปดเฉยๆอ่ะซึ่ง rate มันอยู่สูงเนี่ยไอ้ไทเจ็ดห้ามันอยู่หกจุดสามถูกป่ะ
อ่า
มันยังมันยังยิงได้อยู่อ่ะ ถ้าไม่เจอไทเกอร์นะ
ผมเล่น
แต่นี่เจอไท
ผมเล่นรัสเซียก็ไม่มีปัญหานะ แรงระเบิด หกจุดห้า เอง
ใช่แต่กูว่ามันน้อยไปหน่อยนะเพราะว่าแม่งยิงไทเกอร์สองเฮดเนี่ยมันยิงไม่ได้นะเว้ยแม่งต้องลงกระหม่อมอย่างเดียวหรือไม่ก็ยิงใต้ตีน
<laughs> อย่างที่ผมทำประจำมานะ
ใช่แต่ของรัสเซียมัน damage เท่าไหร่อ่ะมันไอ้โปรสิมาร์ห้าจุดเท่าไหร่หกห้าหกกว่าแต่ไม่น่าจะเท่าฝรั่งเศสอะ
หก หกจุดห้า หกจุดห้า
เออ
เออ
รัสเซียน่าจะน้อยสุดนะตอนนี้
ใช่
ถ้าเทียบไปรถอัตราจรนะอเมริกามีปะ
เมกันยังไม่มี
ไม่มี
รอพาลาดิน และรออยู่
อังกฤษมีอะไร
<laughs>
อังกฤษมีไอ
ไรโน่ไง
เออไลโนไลโนก็จะแรงกว่า
แอฟริกา
ไลโนแปดกิโลอ่ะมันโดนตรงไหนก็ตายอ่ะ อืมแล้วก็ของอะไรวะจีนอิตาลีมีไหมจำไม่ผิดจำได้ว่าไม่มี
สวีเดนมี
ใช่สวีเดนสวินบาคานบาคาน rate เท่าไหร่นะ
หกจุดเจ็ด โหลด สามจุดสอง วิ ลูก เอช อี เหมือนกัน กระสุน สิบสี่ นัด
ใช่
อืม
บาคานก็จะแรงกว่าบาคานเจ็ดจุดห้ากิโลเลยไอ้นั่นแค่
ตอนนี้บาคานสุดตีนแล้วพี่ ตอนนี้บาคานสุดตีนแล้วในเกมเนี่ย สุดตีนสุดๆแล้ว
ใช่บาคานก็จะแรงกว่าไอ้นี่มันมันได้โหลดเร็วไงแต่มันไม่แรงใช่
ก็ไม่รู้
ตอนได้
อาจจะ ผมอาจจะดวงดีกับมันได้นุก็ได้
ใช่ <laughs> ลองดู
เออ
นี่เป็นคนที่ไม่สันทัดรถอัตราจรนะแต่ว่าให้เรื่องโหลดเร็วอยู่แล้วก็มุมกดก็แค่ลบสี่
อ่า
ก็ตามสไตล์ของมันนะ
โอเค
ใช่เจอแมปเนินก็เล่นยากอยู่นะคันเนี้ย รถมันสูงด้วยแหละเวลาเราจะโผล่ไปยิงเขาเขายิงเราได้ก่อนเนี่ยเพราะว่ามุมปืนที่เราเห็นก็คือหัวเราโผล่มาคืบหนึ่งแม่งโดนลังกระสุนพอดีอ่ะ
ใช่
โอ้
โบ๊ะไปยกคัน
ถามว่าสูงไหม
ก็นั่นแหละ
คิดว่าสูงคิดว่าสูงคิดว่าสูงน่าจะสูงแบบสูงกว่า สอง เอส สาม เอ็ม สูงกว่า Type เจ็ดห้านะคิดว่านะส่วนตัว
น่าจะสูงกว่า
ใช่สูงเลยแหละ
แต่ก็ไม่รู้อยู่ที่ playstyle แต่ละคนด้วยว่าจะเล่นออกมายังไง
ใช่มันเล่นเล่นไม่ค่อยถนัดแต่มันได้ความเร็วนะบรรณาตาจรที่วิ่งวิ่งซิ่งมากค่อนข้างจะเร็วเลย ใช่ ถ้าตุ๋ยก็เล่นตุ๋ยได้อยู่แต่บางทียิงหลังทีห้าสี่ก็ไม่ตายอีกไม่รู้ทำไม <laughs> นั่นแหละ
ก็นั่นแหละอันนี้คือพูดในมุมมองของคนที่เล่นอัฒจรเป็นไหมเป็นแต่ happy กับมันไหมไม่
ไม่ใช่เล่นพอเล่นพอได้ดีกว่าใช่ไหมพอได้ดีกว่าไม่ไม่ไม่สันทัดสายนี้
เออ เดี๋ยว ผมผมผมชอบสัตว์อัฒจรนะจะลองดูกันว่าเป็นยังไง
อืม
ชอบ ก็ ตอนนี้อัฒจรในเกมก็ถ่ายไปเกือบหมดแล้วล่ะ
เล่นก็ play safe ประมาณนี้นะ
เหลือ เออถ้าถ้าถ้า
ใช่
tier list ผมเหลือรถเยอรมัน เอ สิบห้า เซนที่ขี้เกียจถ่ายแต่ผมรอ Panzer Howitzer สองพันดีกว่า
สิบห้าเซนตัวไหนวะ
สิบห้า เซนแรงหนึ่งไง
ไอ้ตัวยัง ครั้งหนึ่งอ่ะ
เออไอกันก็รอพาลาดิน
เล่นก็ได้ หนุกอยู่พาลาดินเนี่ยโมเดลเสร็จแล้วนะจะเข้าหลาย patch แล้วแม่งไม่เข้าสักทีเฮียรอคุยแล้ว
<laughs>
อืม
ก็โอเคตามนั้น ก็เดี๋ยวพี่แกกดกับผมไปด้วยที่จะเอา
ครับ
ไอ ดี ผมไปเป็นไอกัน เอ็ม สี่หก นะครับ
ใช่
ป่ะโอเค gameplay let's go
กิ๊กก๊อก ดูไหม
เสร็จสาม
อาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้ โอเคแพนเตอร์ แพนเปล่า ตาเอา
ขิงทีใส่ อะไรวะน่ะ ไทเกอร์ลอยได้เหรอ
ที่กูยิงไปน่าจะเป็นอายูสองหนึ่ง
เอา เอาเอา
วะ ทำได้ไงเนี่ย
<laughs> พี่เจอกันในคลิป
เหี้ย เหาะไปโดนอีกอะ
เออ
น่ายี่สิบกิโลตัวที่
ไอตัวที่ผมยิงเมื่อกี้ยี่สิบโล โบะ ต่ำ ซัด
อ่าพี่สปอร์ตอยู่
เอาเรียบร้อย
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
รัวๆทีนี้ ยี่สิบสองโล
อย่าบอกว่าตัวเดียวกันอ่ะ ฮานะ
เพื่อมันเน่า
โบะ
เก็บกล้องไม่ถึงเลยว่ะ
ผมเห็นร้อยพีพี่ละ
ทางไหน
น่าจะประมาณ ผมตีให้สัก พันแปด พันแปดห้าสิบซัด เลย
มาพันหกก่อน
ซัด
โดนมั้ย
มันน่าจะถอยไปก่อนอะแต่ไม่กี่โดนอยู่ อีกนัดหนึ่งไป ครวย
มีใคร
อะไรวะเนี่ยคิงไทเกอร์ซัดไป
โดนอะไรยาง
มาเขียนอะไรวะพี่นอตคอเรียที่เราคิดเทียมเมื่อกี้
North Korean piece of monkey
เอ้า <laughs>
อ๋อมึงยิงมันได้มันด่ามึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วก็ไม่ได้ดีไม่โดนด่าเหมือนเดิม แล้วก็สองทีแตกแล้วอ่ะแตก
สามตัวแล้วพี่ ยิงคิงไทเกอร์เมื่อกี้
รันวงการยาวๆเลย ได้ขอ backup ด้วยวะ
เอาเดี๋ยว
โอเค ขอใบหนึ่งแล้วกัน กำลังมันเลย
โหลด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 ยิง โบ๊ะเรียบร้อย
โอ้เอาอีกแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยทำไมตากูเล่นแม่งไม่เจอแบบนี้มารู้ป่ะกูเจออะไรกูเจอแต่มายีโนตไลน์กับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นเนินอ่ะ เอาจริงนะตอนปั่นนะ
ใช่ปืนกลใช่ไหมนะ เอ้า ปืนกลเหรอ bye bye <laughs> เอ้าคนละคันด้วยเออไม่เป็นไรอ๋อ
攻撃を集中するんだ。了解した。
ฮัลโหล Who are you ตีตะขาบขาดทีห้าสิบสี่ โหลดกระสุน ในซอยอีกแล้ว เช็ค เคลียร์ bye bye โคเมด โหลดเอาเวรแล้วไง
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
บึ้มเรียบร้อย เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม โอ้ยทำกูปังตายเวน
すまない。助かった。
ไหน ไหน อยู่ไหน มีอีกไหม ตัว backup ไม่มีหน่อยเหรอ ไม่ใช่มันแค้นไปหยิบเครื่องบินมานะ อันนี้สู้ไม่ได้นะ เครื่องบิน
指定の目標に攻撃を集中するんだ。
โอ้ยต้นไม้ แต่ได้อยู่ เซยูห้าเจ็ด ได้อยู่ ไป หาเป้า
見事な戦いだった。さすがだな。
เงียบดี
私たちは優勢だ。このまま全力で押すぞ。全艦へ、指定目標に攻撃を集中せよ。見事な戦いだった。さすがだな。
โอ้ เอาปืนแตกเหรอ แต่สิบสี่มิลมันยังอยู่อ่ะ ยื้อให้หน่อย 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 นั่นแหละ thank you
感謝する。
เอ่อ โอ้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 
感謝する。指定の目標に攻撃を集中するんだ。
โอ้ เลี้ยวไหมหรือตรง ตรง อืม ยิง ร้อย ออบเจกต์ร้อยยี่สิบ โหลด
私たちが優勢だ。
เอสาม
このまま全力で押すぞ。
ไอสาม
援護射撃を頼む。指定の目標に攻撃を集中するんだ。
โซเบเซ่โซเบเซ่
指定の目標に攻撃を集中するんだ。
โซเบเซ่โล่ให้กูก่อน
すまない。援護を頼む。
แม่งมาทางนี้ด้วย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
見事な戦いだった。
อย่างนั้นแหละ
さすがだな。
อย่างนั้นแหละ What the fuck อะไรวะ กี่คันละสี่ เอส ยู ห้าเจ็ด คันหนึ่งเรียบร้อย ห้า โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ส่วนตัวให้ว่าดีไหมดี ติดแค่ป้อมแม่งใหญ่เหลือเกินแล้วก็ กระสุน กองเต็มหลังป้อมเลย ทำให้ชีวิตอยู่ยากขึ้นแต่ว่า ก็แลกกับอัตราการประจุกระสุนที่ไวกว่า howitzer คันอื่นๆก็ถือยังยังเล่นยังเล่นได้อยู่แต่ก็เล่นยากพอตัว นะครับ ส่วนตัวผมก็ happy กับมันโอเคดี เดี๋ยวเล่นฝรั่งเศสเมื่อไหร่ได้เจอกัน โอเค ก็ ถ้าชอบนะผมฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้เย่